ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักมันฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน Believe me
เย้ น้องเต๋าสวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้มาได้เอาเดี๋ยวผมเชิญนางเอกหน่อยแล้วกันนะฮะจากยอดมนุษย์เงินเดือนเชิญนางเอกครับ
ไม่ใช่
เชิญครับ เชิญเลยครับผมมาน้องโม
เอ๊
สวัสดีค่ะ
เอ็กต้ามาอยู่ทางนู้น
ครับครับ
ไม่ใช่ นักแสดงสมทบ
เออเพลงที่จบไปชื่อเพลงว่า
อยากจะมาไหมครับ
ซิงเกิลใหม่ของเราใช่ไหมเออตอนนี้ก็ติดตามได้ที่ไหนครับ
เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับผม ก็นะครับหาฟังได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะก็ไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วย
อ่า ครับผม
มีมีปล่อยมาแล้ว
อื
ดูเป็นเอ
ครับ
เอฟ ที่ตัวขาวมาก
ม
ลองมาจากพี่บอยครับ
อืม เอ เอฟ
ก็แล้วแต่นะ เอามาที่ยอดมนุษย์เงินเดือนบ้างดีกว่าเรื่องราวเป็นยังไงคะน้องโบ
เรื่องราวก็ชื่อตามชื่อเลยค่ะคือเป็นเรื่องราวของมนุษย์เงินเดือนของคนที่ทำงานในบริษัท
อ่าฮะ คนออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่คนออฟฟิศหลากหลายเรื่องราวหลากหลายชีวิต
หรอมันจะมีพัฒแต่ละตัวโบเล่นเป็นใคร
หลากหลายรูปแบบ ในเรื่องโบเล่นเป็นหวายค่ะ
ฮะ
ใช่
character ตัวนี้เป็นยังไง
หวายก็คือเป็นลักษณะของเด็กเส้น
อือฮึ
คือไม่อยากทำงานออฟฟิศหรอกชอบฉีก
แล้วร้องเสียใจแต่ไม่แคร์ไหม
ไม่คนคนละ
ไม่ใช่คนละหวาย
อ๋อคนละหวายอ๋อคนละหวายกันเหรอ
คนกันคนละหวายคนละหวาย
ประวัติ
อ๋อคนละหวายเออมัน
คนละหวายค่ะ
<laughs> เรื่องไงต่อ
อย่า
แล้วก็ ก็นั่นแหละก็จะแบบว่าไม่อยากทำงานออฟฟิศแต่แม่บังคับมาแต่จริงใจจริงเนี่ยเป็นคนไม่วางแผนแล้วก็มีความฝันแต่ไม่วางแผนเนี่ยมันก็เลยไม่สำเร็จ
เออ อืม อืมก็ต้องไป
เขาจะติดติด
อืม
ติดตามกัน
นางเอกจะติดติด
ใช่แฮกกฎอะไรเงี้ย
น้องเต๋า
ผมนะครับเป็น
เออเป็นพ่อหนุ่มเด็กใหม่ไฟแรงที่เข้าไป
ฝึกงาน
ฝึกงานใหม่
เป็นเด็กฝึกงานเป็นชีวิตเกี่ยวกับวัยรุ่นที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบแล้วก็มาฝึกงานที่บริษัทอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเป็นแบบหนุ่มที่ขี้เกียจมากแล้วก็หลงแสงสีเพราะมาจากต่างจังหวัดอ่าเพราะไม่เคยอยู่ในกรุงเทพ
ๆอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะเฮ้ยนี่มันตัวเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม
จบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นอ่าไม่ใช่ขอนแก่นสิพูดทางอีสาน
อืม
อ๋อภาคอีสานเออแล้วไง
แต่ลิงก์ไปที่บ้านตัวเองอย่างเดียวเลย
ไม่ทันแล้ว
คือพื้นเด็กต่างจังหวัด
เออ
เป็นเด็กอีสานเป็นเด็กอีสานเลย
เป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็ต้องมาทำให้ผ่านโปรให้ได้อย่างนี้แล้วป่ะ
ไปฝึกงานสองสามที่แล้วไม่ผ่านสักทีแล้วพอมาสมัครที่เนี่ยแหละก็อ้างว่าบริษัทที่ผ่านมาเนี่ยมันกิ๊กก๊อกไม่ดีเราเลยออกมาเพื่อจะมาฝึกที่บริษัทนี้
อ่าฮะ อ่า
ถ้าคุณรับผมเนี่ยบริษัทต้อง
นี่ไง
เจริญรุ่งเรืองแน่นอน
มั่นใจมากเลยแล้วเอ็กต้าเอ็กต้าเราเล่นเป็นไร
ครับ
เรานั่นแหละไม่ต้องหันมองคน
เราเหรอ
ใช่
คือคือในเรื่อง
เล่นเป็นเจ้าแม่อยู่ในออฟฟิศใช่ไหม
เรื่องนี้มันจะถ่ายทอดผ่านตัวละครห้าคน
อ่า
เราเป็นหนึ่งในในห้าคนนั้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่อยู่ในบริษัทนี้มานานมากในบริษัททุกบริษัทมันจะมีพวกเก่าแก่อยู่มานานมากแล้วไม่พัฒนาแล้วอ่ะคือตึง
ใช่
เขาเข้าใจเลือกแคส
ทุกอย่างแล้ว ตึงทุกอย่างแล้วแล้วคนนี้ก็จะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับในบริษัทอย่างดี
อ่า
ก็จะเมารู้ว่าเออเจ้านายเป็นยังไง เค็มขนาดไหนแล้วก็เอามาเมาเพื่อนร่วมงานคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ก็ตัวจริงอีกแล้ว
แต่ตัวจริงไม่ใช่คนขี้เมา
โอ้เมื่อกี้เมาส์ไปเบรกหนึ่งเมื่อกี้ก็รู้หมดแล้ว
แอบแอบฟังโทรศัพท์
แอบฟังโทรศัพท์ด้วย
เอาฟังสับ
คือทุกคือทุกอย่างอะไรเงี้ยชอบสนใจเรื่องคนอื่นแต่ว่าเรื่องตัวเองเอาตัวเองไม่รอด
ไม่โดนรอด
ทำเป็นหน้าที่ธุรการการเงินแต่มีปัญหาเรื่องการเงิน
อืม
แล้วพี่ติ๊กอ่ะพี่ติ๊กพระเอกของเราอ่ะ
พี่ติ๊กรับบทเป็นผู้ชายเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่ชีวิตวางระเบียบแบบแผนมาตลอด
อืม
อืม
แล้วเวลาเขาเข้ามาทำงานปุ๊บเขาได้เงินเดือนสูงกว่าเพื่อนเลยเขาเป็นเด็กที่ประสบความสำเร็จไง
อืม
ฮะ
แต่เขาทำงานเหมือนเป๊ะเป๊ะเป๊ะพอเขามาเจอนางเอกเขารู้สึก
เป๊ะแมน
แบบ
นางเอกไม่เคยอยู่ระบบออฟฟิศ
ใช่คือเขาเขาบอกว่าเขาเป็นเป๊ะแมน
ทำไมถึงไม่วางแผน เป๊ะ
เออเป็นเป๊
เออเขาเป๊ะแมนอันนี้ก็
แมน
แมน
จะเป็นแบบเละ
อ๋อคือมันมันค่อนข้างแตกต่างกันพอ
เละคนละคนละใช่ใช่แตกต่าง
เขาใช้ชีวิต
สมควร
กัน
ออฟฟิศวิถีชีวิตออฟฟิศไม่เป็นทีนี้พอคุณไปดูหนังเรื่องนี้คุณจะรู้ว่าเขามีวิถีออฟฟิศนะ
อ่า
อ้าวแล้วเขาตกลงเขาพี่ติ๊กคู่ใคร
พี่เราเป็นนางเอกใช่ไหมพี่ติ๊กเป็นพระเอกแต่ตอนจบคือพี่ติ๊กได้กับตัวประกอบ
อืม ค่ะ
แล้วแล้วเราอ่ะ
เอ่อ
นางเอกก็
ตัด
ได้โก
นางเอก
สิ่งของ
ได้โก golden มีมี golden เหรอ
โกลเด้นไว้ ไอเม เออแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆด้วยเช่นแบบเลขาเดี๋ยวนี้
เออ
อืม
ปัจจุบันเลขา
อืม
ใช่
ไม่ใช่ทำหน้าที่แค่งาน ถ้าลูกเจ้านายไม่อยู่ก็ไปรับลูกเจ้านายด้วยคือเป็นทุกอย่างของเจ้านาย
อืม
โหแล้วได้อะไรหนังเรื่องนี้น้องโบไปดูแล้วได้อะไร
อืม คือโดยส่วนตัวคิดว่าแบบมันเป็นเป็นการจำลองชีวิตมนุษย์เงินเดือนขึ้นมาจริงๆแล้วคือมันมีคำตอบอยู่ในเรื่องว่าจริงๆแล้วมันเป็นเงินอย่างเดียวหรือเปล่าที่ทำให้เรามาทำงานหรือว่าโบนัสอย่างเดียวหรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่เราต้องการเนี่ยค่ะ
อือหือ อืม อืม อืม
อืมในชีวิตของการเป็นมนุษย์เงินเดือน
อืม
นี่ก็คือเขียนมาจาก
ชีวิตจริงเหรอ
ชีวิตจริง
ใช่
อืมชีวิต
ชีวิตจริง
ของคนใช่ไหม
จริง
คือเขาทำ research เก่งมากที่ที่ที่
ที่ทำงานในออฟฟิศ
ใช่
เขียนบทออกมาเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือชีวิตจริง
คุณเคยมาเล่าให้ผมฟังแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเป็นบทหนังที่ดีมากที่แบบว่าอ่านแล้วแบบสนุก
ใช่
อ่านแล้วรับเลย
มันแบบเฮ้ยมัน มันสัมผัสกับตัว
อืม
ใช่
ละครได้ว่าอยู่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ใช่ไหม
ใช
ใช่ค่ะ
่
เออแล้วได้ร่วมงานกับพี่ติ๊กครั้งแรกด้วยป่ะคะ
อืม ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งแรก ก็ตื่นเต้นดีใจเป็นปกติคือ
ตื่นเต้น
ติ๊กเจษฎาพร
เออแล้วเออพี่เต๋าอ่ะพี่เต๋าอ่ะ
โหไอดอลผมเลยนั่นแหละผมรู้แต่สองสี่เก้าเก้า
อืม
เออ
พอได้มาเจอโหเต๋าติ๊กเต๋าติ๊กโอ้
โอ้
ย
ยเต๋าติ๊ก
ต่อติ๊ก
เทียบเทียบเขาไม่ติดเลยแบบว่าพี่ติ๊กเป็นคน
เออ
เออ
ที่เฮฮามากมุกเยอะตลอด
เหรอ
ใจมอง
แล้วตลก
มีมุก
เยอะ
ไหม
ตลอด
ตลก
บาง
ตลก
ก็ตลกอ่ะ
ถ้าตลก spoil เขาแล้วเขาก็ได้ใจเขาก็เล่นในกองอีกพี่
spoil
เล่นใหญ่เลยใช่ไหม
ติ๊กอะ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
พี่ติ๊กก็เล่น
เออ
ก็คือมุกต้องพี่ติ๊กเท่านั้นที่จะเล่น
ใหญ่
ใช่ใช่บางอันแบบคำ
ได้
คนอื่นอย่าไปเล่นนะ
พูดคนอื่นพูดพูดไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
ถ้าผมเล่นอาจถูกถีบนะครับผม
ไม่รอเลยอะ
ไม่หล่อนะครับอันนี้เต๋าติ๊กอ่ะแล้วเต๋าเต้ยล่ะกินอร่อย
ต้นต้นติ๊ก
ต้นติ๊ก
ต้นติ๊กว่าไง
ก็พี่ติ๊กเขาเป็นพระเอกไงเราก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นพระเอกแบบหยิ่งไหมหรือว่าอะไรแต่ว่า
เออ อ่า
อืม
เขาก็ลดตัวลงมาเล่นกับเราตลอดนะ
โหขนาดนี้เลย
ไม่ใช่หมาคนคน
ไม่ได้ขนาดนะ
คือเขาก็เหมือนแบบอยากให้บรรยากาศมัน friendly อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคุณ
อืม
กับความรู้สึกกับพี่ติ๊กแต่มีพี่ติ๊กมีความรู้สึกมาบอกด้วยเพราะจริงๆแล้วพิธีกรสาวสองคนของเราไม่ว่าจะเป็นคุณจ๋าคุณเนี่ยพี่ติ๊กทำงานร่วมหมดดูที่เขาจะเเลือกใคร
ใช่ ค่ะ แต่ต่าง เพราะว่า
เขาจะเลือกใคร
เขาชอบต้นหอม
ไปไปดูดีกว่า
โอ้โหคนละแบบนะครับ สาวคนหนึ่งก็จะสวยขำอยู่ด้วยแล้วก็สนุกสนาน ส่วนสาวอีกหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ นุ่มสุขุมอืมผมว่า โอ้โห ผมว่าจับสองคนมาทุบรวมกันแล้วก็ปั้นใหม่ได้ไหมฮะ
ถือว่าเป็นแบบขนาดซ้ายขวาใช่ไหมคะ
เรา เราอยากได้สองแบบอย่างนี้เลยครับ แต่ไม่รู้ว่า จ๋าจะยอมต้นหอม ต้นหอมจะยอมจ๋าหรือเปล่า ครับผม ครับ
นี่ก็ไปตกลงกันเองใช่ไหมคะ
ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมตอนนี้ก็ปาระเบิดควันไปก่อนแล้วกัน ปุ้ม
หายตัวดีกว่า
ปาระเบิดควัน
ยอดมนุษย์เงินเดือน
ครับ
ลงฉายเมื่อไหร่
ห้าธันวาคมนี้ครับ
อ๋อวันพ่อพอดีเลย
ใช่วันพ่อพอดีเลย
คงคุณพ่อไปดูได้คงเพื่อนไปดูได้
ก็คนในออฟฟิศไปดูได้วันนี้หนังของพวกคุณถูกตีแผ่เป็นภาพยนตร์แล้ว หรือถ้าคุณเนี่ยไม่สัมผัสเคยสัมผัสชีวิตออฟฟิศมาก่อนเลยไปดูนะคะเขามีวิถีชีวิตของเขาจริง
ๆน้องเต๋าอยากจะฝากอะไรหน่อยไหมครับ
ก็เป็นหนัง comedy แล้วก็มีดราม่าด้วย
ครับ
ผมคิดว่าหลายคนคงจะชอบแล้วก็เกี่ยวกับความรู้สึกผมว่ารับรู้ความรู้สึกได้โดยตรงเลยง่ายๆนะถ้าไปดูครับ
น้องน้องโบนิดนึงครับ
ก็ฝากแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ <coughs> เป็นแปลกใหม่เนาะไม่เคยมีการตีแผ่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนมาก่อน แล้วก็ฝากให้เป็นโบนัสส่งท้ายปลายปีสำหรับทุกคนค่ะ
วันที่ห้าธันวานะครับไปดูกันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะดอกไม้สวยๆจากมิสลิลลี่
ค่ะ
แล้วแฟนๆบันเทิงห้าหน้าหนึ่งพ่อจ๋าแม่จ๋าผมมีบัตรมาแจกฟรีอีกแล้ว
ขอบ้างสิขอ
นี่ไงความเป็นเอ็กต้าก็ชอบอย่างนี้ เออจะหาบัตรไปให้แม่ดู
ยังไงจะแจกยังไงล่ะ
ก็ไปดูใน Facebook รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะฮะเราจะมีวิธีแจกอยู่นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ใช่ค่ะวันนี้ขอขอบคุณเหล่าบรรดานักแสดงของเรานะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากครับน้องเต๋าหอมด้วยนะครับ
ไปดูเฉลยจาก Beauty Quiz by Faris ค่ะ
ครับ